นี่นี่ทุกคนอยากสกรีนลายน่ารักน่ารักแบบนี้ ลงบรรจุภัณฑ์แนะนำเป็นเครื่องสกรีนเครื่องนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องสกรีนระบบ ทู in วัน รุ่นใหม่เครื่องนี้กันก่อนเลย การสกรีนของเครื่องสกรีนรุ่นนี้จะเป็นระบบซิลสกรีน ทำงานผ่านบล็อกสกรีน สามารถสกรีนได้ทั้งสองระบบจะพื้นราบก็ได้ พื้นโค้งก็ดี และเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายกว่าเดิม มาพร้อมกับหน้าจอสั่งการแบบระบบทัชสกรีน มีให้เลือกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ง่ายต่อการใช้งาน ง่ายต่อการตั้งค่า แม่นยำสุดๆ ด้วยระบบเซอร์โวมอเตอร์ เก็บทุกรายละเอียดโจทย์ในครั้งนี้ลูกค้าต้องการสกรีนลายลงบนกระปุกถึง สาม สี และตัวกระปุกเป็นพื้นโค้งทรงกระบอก และลูกค้าของเรายังมีงานทรงกระบอกที่เป็นลายแบบรอบวัตถุอีกด้วย เราจึงแนะนำลูกค้าของเราให้ใช้เครื่องรุ่นนี้เพื่อตอบโจทย์กับงานของลูกค้าที่หลากหลาย และอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราสามารถทำงานได้ง่ายมาก เวลาเราทำงานสามสีก็คือ เราได้ติดตั้งระบบเฟืองขับเพื่อกำหนดองศาการหมุนให้เหมาะสมกับวัตถุที่เราจะสกรีน จากนั้นเราได้มีจิ๊กยึดจับชิ้นงานที่ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของลูกค้า เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบงานเข้าหรือหยิบงานออก และแม่นยำเวลาเราจะสกรีนสีที่สองและสาม เพื่อให้ได้ลายสกรีนที่ตรงเป๊ะทุกตำแหน่งในการสอดสีด้วยค่ะและเมื่อสกรีนสีที่หนึ่งเสร็จแล้ว พักให้หมึกสีให้แห้ง แล้วมาเริ่มสกรีนสีที่สองกันค่ะ ติดตั้งบล็อกสกรีนลายสีที่สอง ใส่สีที่ต้องการ จากนั้นนำกระปุกเข้าเครื่องจักรล็อกตำแหน่งสีที่สอง เพียงเท่านี้ตำแหน่งสีที่สองก็ตรงตามตำแหน่งที่เราต้องการ แม่นเหมือนจับวางกันเลยทีเดียวอย่างที่เห็นการทำงานของเครื่องสกรีนแล้ว ตัวเครื่องสกรีนสามารถทำงานได้ไหลลื่น สกรีนด้วยความเร็ว เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง ไม่ติดขัดเลยค่ะทุกคนเสร็จแล้วมาเริ่มสกรีนสีที่สาม ในการสกรีนสีที่สามนั้นไม่ยากอย่างที่คิด เพียงทำตามขั้นตอนเหมือนสกรีนสีที่สอง และเริ่มสกรีนได้เลย ทำให้สามารถสกรีนได้ตรงตำแหน่ง มีอัตราการเคลื่อนที่น้อยมากค่ะทุกคนเพียงเท่านี้ก็ได้งานสามสีที่สวยงามมากๆแล้วค่ะ ท่านใดสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้ประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอด นิจินโปรแพด หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ได้เลย